สวัสดีค่ะ ดิฉันนายปุณณกันต์ เชาว์แล่นนะคะ วันนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องการศึกษาการพัฒนาของพืชในระยะการพัฒนาของดอก ในตัวอย่างของพืช Arabidopsis thaliana นั่นเอง เป็นส่วนหนึ่งของรายวิชา Plant Development Biology นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าทำไมเราถึงศึกษาการพัฒนาของดอกกัน ทำไมถึงต้องศึกษาการพัฒนาของดอก Arabidopsis thaliana นะคะหนึ่งเลยเป็นตัวอย่างของพืชใบเลี้ยงคู่ที่มีดอกไม้หลังจากการเหนี่ยวนำของยีน นั่นก็คือหมายความว่าจะมีการสร้างดอกหลังจากมีการเหนี่ยวนำของยีน และโครงสร้างของดอกในใบเลี้ยงคู่เนี่ยจะเป็นโครงสร้างที่มีความซับซ้อนสูง 2 เลยก็คือมีวงจรชีวิตที่สั้น แล้วก็มีความสามารถในการกลายของยีน จึงเหมาะแก่การศึกษาลักษณะของจีโนไทป์ที่ส่งผลต่อฟีโนไทป์นั่นเอง กล่าวง่ายๆก็คือเหมือนกับว่าในการศึกษาเนี่ยมันใช้เวลาสั้น แล้วเราสามารถเปรียบเทียบแล้วก็ดูการกลายของยีนได้ โดยเราอาจจะทำการตัดยีนอะไรบางอย่างออกไปนั่นเอง แล้วก็ 3 นะคะคือมีข้อมูลทางพันธุกรรมที่ถูกทำแผนที่ไว้แล้ว เพราะมีขนาดจีโนมที่เล็กทำให้สามารถศึกษาทางพันธุศาสตร์ได้สะดวก รวมถึงการระบุยีนที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาของดอกได้ นั่นก็คือมีการศึกษาอย่างหลากหลายในตัวของ Arabidopsis thaliana ทำให้เราสามารถเข้าใจว่าแต่ละยีนนั้นมีการแสดงออกและบทบาทอย่างไรนั่นเอง ปัจจัยภายนอกที่ส่งผลกระทบต่อการพัฒนาก็คือช่วงเวลาของการรับแสงนั่นเองก็คือช่วงที่พืชดอกจะมีการรับแสง แล้วก็ vernalization ก็คือการที่รอให้พ้นจากฤดูใบไม้ผลิก่อน ดอกถึงจะสามารถผลิออกมาได้นั่นเอง แล้วก็ฮอร์โมนพืชด้วยใช่ และข้อมูลเบื้องต้นของ Arabidopsis thaliana นะคะคือพัฒนามาจากวงกลมซ้อนกัน 4 วงนั่นเอง จากภายนอกสู่ภายใน โดยดอกไม้จะประกอบไปด้วยกลีบเลี้ยง 4 กลีบ กลีบดอกอีก 4 กลีบ เกสรตัวผู้ 6 กลีบ แล้วก็คาร์เพลที่เชื่อมกัน 2 อันนั่นเองค่ะ ต่อไปคือความสำคัญของการศึกษาระยะนี้ในทางชีววิทยาของพืชนะคะหนึ่งเลยคือทำให้เกิดความเข้าใจการพัฒนาของดอกไม้ว่าเป็นการเกิดของพืชในชั้นพืชชั้นสูงนั่นเอง แล้วก็พืชนี้ถูกควบคุมโดยเครือข่ายของยีนที่ซับซ้อนนั่นเอง ก็คือพูดง่ายๆคือการเกิดดอกเนี่ยจะถูกควบคุมโดยยีนนะคะ แล้วก็จะทำให้ผู้ศึกษาเนี่ยสามารถสรุปความเข้าใจปัจจุบันได้เกี่ยวกับโครงสร้างการแสดงออก แล้วก็หน้าที่ของยีนนะคะ และศึกษาเพิ่มเติมเกี่ยวกับกลไกของโมเลกุลของโปรตีนในการพัฒนาของดอกไม้นั่นเองค่ะ จากรูปก็จะเห็นได้ว่าเป็นการพัฒนาของดอกไม้นะคะ คร่าวๆค่ะ ต่อไปคือความสัมพันธ์ระหว่างจีโนไทป์และฟีโนไทป์นั่นเองนะคะ โดยกระบวนการพัฒนาของดอกใน Arabidopsis thaliana ก็คือ C2H2 ZFPS นั่นเองค่ะ ก็คือกลไกระดับโมเลกุลที่มีผลต่อการแสดงของยีนก็คือ transcription factor จะจับเข้ากับ DNA เฉพาะช่วงเจาะจงก็คือบริเวณ sequence ที่มีการต้องการการจับของ transcription factor นั่นเอง แล้วก็การควบคุมการแสดงออกของยีนในระดับการถอดรหัส epigenetic เช่น histone modify นั่นเอง ที่สามารถเปลี่ยนแปลงการเข้าถึงของ DNA ได้อาจจะมีการคลายเกลียว หรืออาจจะเป็นการหดของ DNA และทำให้เกิดการแสดงของยีนนะคะ ปัจจัยสิ่งแวดล้อมที่เกี่ยวข้องเลยก็คืออุณหภูมิ สภาวะจากการเปลี่ยนฤดูใบไม้ผลิมีผลต่อการแสดงออก มีผลต่อการออกดอกนั่นเอง แล้วก็ปริมาณน้ำฝนและความชื้นในดิน ธาตุอาหารและองค์ประกอบของดินนั่นเองค่ะ จากรูปก็จะเห็นได้ว่าจะเป็นการแสดงออกของยีนที่ส่งผลต่อการออกดอกนั่นเองนะคะ โดยสังเกตได้จากรูปค่ะ เมื่อมียีนที่เกิดจากการสังเคราะห์ของโปรตีนนี้ก็จะเกิดการออกดอกนั่นเองค่ะ วิธีการศึกษาการพัฒนาของดอกใน Arabidopsis thaliana นะคะ เทคนิคที่เราใช้ในการศึกษาก็จะเป็น RNAi ก็คือเราจะทำเพื่อการศึกษาการกลายของยีนของโปรตีน C2H2 ZFPS นั่นเอง แล้วก็โครมาติน Immunoprecipitation ก็คือเป็นเทคนิคที่ใช้ในการศึกษาการเชื่อมต่อของโปรตีน C2H2 ZFP กับ DNA โดยการจับของโปรตีนที่เกี่ยวข้องกันกับการควบคุมการแสดงของยีนจากโครมาตินนั่นเองค่ะ แล้วก็อีกเทคนิคเลยก็คือ ChIA-seq นะคะ เป็นเทคนิคที่ใช้ร่วมกับการจัดลำดับของ DNA sequence นั่นเอง เพื่อศึกษาตำแหน่งของโปรตีน C2H2ZFP ที่เชื่อมต่อกับโครมาตินบนยีนนั่นเอง แล้วก็เราจะทำการบันทึกผลจากการถ่ายภาพด้วยกล้องจุลทรรศน์ฟลูออเรสเซนต์เพื่อศึกษาระดับของเมทิเลชันของฮิสโตน ซึ่งจากรูปก็จะเห็นนะคะว่า ในช่วงของ active state เนี่ย เมื่อมันถึงเวลาของมันแล้วนะคะ ก็จะมีการเปิดให้ถอดรหัสในช่วงของลำดับนี้ก็คือตำแหน่งของ FLC แต่เมื่อ vernalization ก็คือฤดูกาลของมัน ฤดูกาลที่ไม่มีการออกดอก จะมีการขัดขวาง จะมีไม่ให้การเกิดการ เขาเรียกว่า transcript หรือว่าการถอดรหัสในช่วงของตำแหน่ง FLC นั่นเองค่ะ ต่อไปก็เป็นการสรุปผลการทดลองที่เกี่ยวข้องทางวิทยาศาสตร์นะคะ โดยโปรตีน C2H2 ZFP เนี่ยมีส่วนในการชักนำให้การเกิดการออกดอก แล้วก็การสร้างรูปร่างของอวัยวะของดอกไม้ และการทำให้การเจริญเติบโต อีกทั้งยังมีส่วนร่วมในการดัดแปลงฮิสโตนในตำแหน่งของ FLC นั่นเอง การเปรียบเทียบความแตกต่างของจีโนไทป์และฟีโนไทป์นะคะ ก็จะมีของ BCMF20 แล้วก็ ZPT2-10 แล้วก็ ZPT33 ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยก็คือเป็นความแตกต่างของจีโนไทป์ที่โปรตีนนั้น เขาเรียกว่าถอดรหัสออกมาและเป็นยีนนี้ ซึ่งมันจะบ่งบอกถึงบทบาทของยีนเหล่านี้ว่าในการพัฒนาของละอองเรณูแล้วก็เกสรเพศผู้ แต่ถึงแม้ว่า TAZ1 แล้วก็ BCMF20 จะมีส่วนร่วมในการพัฒนาละอองเรณู แต่ว่าข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับการควบคุมการถอดรหัสระหว่างทั้งสองเนี่ยและปัจจัยอื่นเนี่ยยังมีอยู่อย่างจำกัดนะคะ จากภาพเลยนะ เราลองดูจะเป็นโมเดลของการแสดงออกนะคะ ก็จะเป็นยีนที่มีทั้งการกดแล้วก็การแสดงออก ซึ่งมันจะส่งผลกับฮอร์โมนด้วยค่ะ ต่อไปเรามาจะมาอภิปรายผลแล้วก็ข้อสรุปที่ได้นะคะ ผลกระทบของการเปลี่ยนแปลงทางพันธุกรรมต่อฟีโนไทป์อาจทำให้เกิดการกลายของโปรตีน ทำให้เกิดการเสียหน้าที่ของโปรตีนในส่วนนั้นไป เช่นระดับของ FLC ที่ลดลงก็คือช่วงของ FLC ที่ลดลงเนี่ยจะทำให้อาจจะเกิดการออกดอกที่เร็วขึ้นนั่นเอง แล้วก็ดอกที่เปลี่ยนกลับไปเป็นโครงสร้างของใบ เช่นการ mutant ของ TFL1 หรือ Terminal Florets 1 เนี่ยที่มีบทบาทในการกำหนดดอกปลายนั่นเอง แล้วก็พืชอาจจะมีการออกดอกผิดฤดูกาล นี่คือผลกระทบที่อาจจะเกิดการเปลี่ยนแปลงของพันธุกรรมต่อฟีโนไทป์นะคะ แล้วก็บทบาทของปัจจัยสิ่งแวดล้อมในการพัฒนาอย่างที่เราบอกนะคะ ก็จะมีอุณหภูมิ สภาวะการเปลี่ยนแปลงของฤดูใบไม้ผลิเนี่ยมีผลต่อการเกิดดอกนะคะ แล้วก็ธาตุอาหารและองค์ประกอบของดินที่ส่งผลต่อความเค็มของดิน คือถ้ามีความเค็มของดินเยอะเนี่ยก็จะไปลดลงของฮอร์โมน GA ซึ่ง GA เนี่ยจะเป็นฮอร์โมนที่ทำให้เกิดดอกนะคะ ซึ่งความที่ดินเค็มเนี่ยมันจะไปทำให้ฮอร์โมน GA เนี่ยก็มีการลดลง การออกดอกก็จะลดลงด้วย แล้วก็ล่าช้านั่นเอง ปริมาณน้ำและก็ความชื้นในดิน ก็จะส่งผลเหมือนกันกับความเค็มกับเกลือแร่นั่นเอง ก็คือเมื่อมีน้ำในดินมากขึ้น ระดับเกลือแร่ก็จะขึ้นสูงมาทำให้ พืชทำให้ดินบริเวณนั้นเกิดเป็นดินเค็ม พืชก็จะมีการดูดน้ำไม่เพียงพอนั่นเองนะคะ จากรูปก็จะเห็นว่าเป็นการกลายของยีนในบางส่วนที่มีการเกิดขึ้นส่งผลต่อการออกดอกรูปร่างแล้วก็สัณฐานวิทยานะคะ